สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับอิ่สวย Channel นะคะ ขอโทษที่หายตัวไปนานนมนะคะ เนื่องจากว่าเป็นร้อนในนะคะ แล้วก็ไม่สบายด้วยค่ะ หยุดโรงเรียนไปวันหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้หยุดเพราะว่าหยุดชดเชยนะคะ โอ้ยผู้ชอช้างไม่ทัดขอโทษทีด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาหลอกจีบสาวนะคะ ไม่ได้มาหลอกจีบผู้ชาย หรือว่ามาแกล้ง FC นะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้นะคะ แต่ว่าเราถามไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเรากดผิดนะคะทำให้กดไปโดนอีตรงนี้นะคะ แล้วก็หยุดคลิปเฉยเลย แล้วก็ถามคนนี้ไปนะคะ นี่ แล้วถามไปว่า <laughs> ขอถามหน่อยนะคะ ค่ะ คิดยังไงกับเกมนี้คะ ชอบมากค่ะ ขอบคุณค่ะกำลังอัดรายการใหม่อยู่ค่ะ แล้วก็จุดๆค่ะไม่เป็นไรค่ะโอเคต้องส่งคำว่าขอบคุณนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ เอ้ย เพื่อเป็นความแบบว่าเราเกรงใจเขาเราแบบอยู่ดีๆเราก็ไปถามเขาเราไม่บอกเขาเลยว่าเรากำลังอัดรายการก่อนอะไรอย่างนี้เนาะไม่เป็นไรโอเค แล้วก็คนนี้นะคะ ตังมาโอ้ดูถ่ายตังฉันด้วยนิสัยไม่ดีจริงๆเลยนะคะ ขอถามหน่อยนะคะ คิดยังไงกับเกมนี้คะ ค่ะยินดีค่ะ จะให้ตังเหรอ แล้วก็เอาหลอก ไม่เอาหรอกหรือเปล่า ไม่มีตังเว้ย สนุก ขอบคุณค่ะกำลังอัดรายการใหม่อยู่เว้ยหนุก ว้าวจริงดิ นี่คือการปล้น เอาตังมา ฉันมีแค่1สลึงเองค่ะ อ้าวพิมพ์ไม่ได้ โอเคคือละ อี นี่อี แป๊บนึง อีฉันมี อ้าว หนูดูคลิปพี่เอ็มอยู่ขอบคุณค่ะ อีฉันมีแค่1สลึงค่ะ ขายยาปลูกหนวดไม่ออก <laughs> ฉันไม่พร้อมขายยาปลูกหนวดตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมีคนบอกว่า เห็นมีคนบอกว่าให้ขายยาปลูกหนวดลง YouTube ฉันไม่ได้ขายจริงจังนะคะ ถ้าฉันขายจริงฉันเปิดซุ้มขายหน้าเดอะมอลล์เลยดีกว่า ก็คือว่าฉันน่าจะเล่นกับ FC ไง แล้วฉันไม่มีอะไรเล่นด้วย ฉันก็เลยแบบว่าลองมาขายของ ฉันก็โปรโมทไปว่ายาปลูกหนวดนะคะ ปลูกทีเดียวขึ้นทั้งตัวนะคะ เราขายในราคา 300 บาท ลดให้พิเศษสูงสุดนะคะ 299.99 บาทค่ะ นี่คือลดแล้วนะคะ โอเค เราก็ถามคนนี้ด้วยค่ะ ปีศาจทองอุดอุด โอเค อุดอุด ขอถามหน่อยนะคะ ค่ะ คิดยังไงกับเกมนี้คะ สนุกดีค่ะ เล่นทุกวันค่ะ หนูดีใจค่ะที่หนูได้เจอพี่ โอเคค่ะ ส่งรูปกระโดดเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ เราเป็นเชียร์ลีดเดอร์กับค่ะ โยโย่เฮ่เฮ่ อุ้ย รูปมามีด้วย ยังไม่ใช่เวลานะคะ วันนี้เราไม่เป็นนักเสลอนะคะ เราจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นพิธีกรนะคะ ไล่ถามคำถามนะคะ อุ้ยเน็ตช้าเหลือเกินนะแกดูเน็ตฉัน ฉันใช้เน็ตจากเครื่องน้องนะคะ เฮ้ย เอาจริงป้า คือเน็ตมันแย่มากเลย <laughs> โอเค ขึ้นแล้ว นะ เราจะถามคนนี้ต่อนะคะ เราอ่านไม่ตอบเขามันคือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เราต้องอ่านเราต้องตอบเขาด้วยนะคะ ขอถามหน่อยนะคะ คิดยังไงกับ เกม เอ้ย เขียนผิด เกมนี้คะ โอเค ถามแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาตอบมาค่ะ รอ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 เน็ตกูนี่แหละเน็ตช้ามากเลย จะบอกให้พี่เล่นมุกเก่งเก่งเก่งอะไรคะมุกแป๊กนะคะบางครั้งเล่นนี่เพื่อนแบบเฮ้ยมึงเล่นอะไรอ่ะกูไม่เข้าใจอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ถามคนที่สองนะคะ ชื่อว่าเดเลอะไรเดเลยูจิยูจินะคะโอเคถูกแล้วถูกแล้ว บางครั้งภาษาญี่ปุ่นมันไม่ได้อ่านอย่างนี้ไง พี่เอ็มครับพี่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในไลน์เป็นรูปอื่นได้ไหมคะเวลาหนูเห็นแล้วหนูจะอ้วกค่ะ อุ้ยออกจะสวยแก ถ้าใครอยากเห็นนะคะว่าโปรไฟล์เราจะเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ได้ที่กดที่สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมตรงใต้คลิปนะคะ แล้วก็จะขึ้นมานะคะ ID ไลน์นะคะ แต่ว่าห้ามส่งแกมาให้ฉันนะแก เดี๋ยวฉันส่งกลับแล้วแกจะหนาวนะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> ไม่ได้ค่ะ มันเป็นความสวยของเราค่ะไม่ได้ค่ะ <laughs> โอเค แล้วก็เล่นคำเขาไปนะคะ คนนี้ไม่กล้าถามนะคะ ถามดีไหม ถามเลยแล้วกันเนาะ ถามไหม ขอถามหน่อยนะคะ คิดยังไง เอาดูพิมพ์ คิดยังไงกับเกมนี้คะ โอเค สำหรับใครที่ถามว่าพี่ใช้แป้นพิมพ์อะไรคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเป็นแป้นพิมพ์ของเครื่อง ถ้าถามว่าใช้โทรศัพท์อะไร ใช้ Vigo Pub นะคะ เป็น 4G นะคะ แต่ว่าเราใช้ซิม 3G ก็เลยขึ้นว่า 3G นะคะ เมื่อกี้ขึ้นมาทุกคนอะไรก็ไม่รู้นะคะ เน็ตมันก็ช้าเหลือเกิน พี่เอมคะ เดี๋ยวเจแลบด้วยนะคะ เดี๋ยวชื่อนะคะ ชื่อแบบน่ารักมาก ทุกคนรออยู่นานแล้วนะคะ โอ๊ย ไม่ได้บอกว่าไปถ่ายในเฟ่555ค่ะ ฉันไม่ได้ไปถ่ายในเฟ่55นะคะ ฉันเขียนว่า เดี๋ยวฉันจะพาไปทัวร์ในใดนะคะ เดี๋ยวพาไปทัวร์เอ้ย เมื่อกี้ใครจะเปิดประตู <laughs> นี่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 ที่หาย เอ้ย ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ จะอัดรายการใหม่นะคะ หาเอาในเฟ่5555 ฉันไม่ได้บอกว่าจะไปเฟ่55นะคะ ฉันบอกว่า ฉันอุตส่าห์คอมเมนต์ไว้นะคะว่า55นี่ไม่ใช่เฟ่นะคะ ขำนะคะ ดูฉันคอมเมนต์ไว้อยู่ นี่นะ ไม่ใช่เฟ่55นะคะ แกฉันขำเฉยๆ ฉันขำนะแก ฉันไม่ได้ไปเฟ่55นะแก ฉันตอบในแชทนะแก ตอนแรกฉันจะเอาในเฟ่ แต่ว่ามัน <laughs> คนมันเทินหนีฉัน เหมือนแบบว่าฉันเป็นคนบ้าคุยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเราอยู่นานแล้วนะคะ โอเค เราตอบว่า ถามในแชทนะ เฟ่มันมีแต่คนเดินหนี แต่เห็นว่าฉันเป็นบ้านะคะ ฉันไม่ได้หลุดจากศรีธัญญานะแก ฉันก็แค่อยากแบบว่าไปถามไง แต่ว่าถ้าเขาไม่มีความร่วมมือก็ไม่เป็นไร ก็สนุกนะคะ เล่นแล้วก็เพลิดเพลินไม่เบื่อ โอเคค่ะ โอเค ต้องส่งคำว่าขอบคุณเนี่ยนะคะ ได้แสดงความคิดเห็นด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยไปอ่านนะคะ หลังอัดคลิปเสร็จนะคะ เราโหลดแป๊บนึงเนาะ โอ้ย รู้สึกปวดร้อนในมากเลย 2ที่ นอนดึก แล้วก็ไม่กินน้ำ แล้วก็ ไม่สบายอีกนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ออกได้ สำหรับใครรอเกม Minecraft นะคะ รอไปเรื่อยๆค่ะ จริงๆนะฉันเล่นทุกวันแหละ แต่ฉันขี้เกียจอัดแค่นั้น ตอนแรกอะอัดแล้ว แต่ว่าไปเดอะมอลล์ก่อน ที่ไม่ได้ไปงาน TGS นะคะ ก็เนื่องจากว่า การบ้านเยอะมากเลย นี่ฉันโดนสั่งการบ้านมาก็ไทยคณิต คณิตพื้น คณิตเพิ่ม วิทย์ แล้วก็ ไทยพื้นไทยเพิ่มโอ้เยอะเหลือเกินฉันไม่ไหวแล้วฉันขอตายดีกว่าโลกนี้ มีเพื่อนคุย ไม่เหงา อ๋อค่ะโอเคเราต้องออกค่ะขอบคุณค่ะลืมบอกเราอัดรายการไม่เป็นไรให้เขาไปลุ้นเอาเองนะคะ นี่ อ่ะ รอโหลดนะคะเน็ตฉันช้าหน่อยเนาะฉันใช้ ไม่ได้ใช้ Wi-Fi บ้านนะจะใช้เป็น Wi-Fi ของน้องนะคะคือว่าเชื่อมจากเครื่องน้องเอานะคะคือ Hotspot เปิดมาก็เชื่อมได้เลยแต่ว่าเน็ตน้องมันเริ่ม drop ลงนะคะเนื่องจากว่ามันแชร์คนอื่นด้วยแล้วก็ใช้ของตัวเองด้วยทำให้เน็ตมัน drop แล้วก็แต่ส่วนมากของน้องมันจะดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าเป็นตัวปล่อยจะดีกว่าตัวที่โดนอะไรเนี้ยเอาดึงอะไรวะดึงหรือว่า <laughs> ดึงเน็ตเขามาใช้นะคะ แชทอะมันอันเนี้ยใช้ปันชอบแบบว่าใช้เน็ตกินเน็ตเยอะมากเลยแต่ว่าพอแบบโพสเนี่ยมันขึ้นแต่ว่าดูแล้วว่ามันโหลดนานก็ขี้เกียจไปดูเนาะ ตอนนี้อยากตอบแชทจะ10 นาทีแล้วนะคะจะหยุดที่ตรงนี้ดีไหมจะหยุดเหรอโอเค ยังไม่หยุดนะถ้าแชทไม่ขึ้นอีกทีก็น่าจะหยุดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอลงคลิปอีกที่ไม่ตัดต่ออะไรก็เนื่องจากว่าถ้าตัดต่อนะคะพื้นที่โทรศัพท์ก็เต็มก็รอคอมดีกว่าเนาะแล้วก็จะได้ อันนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้ตัดต่อให้เต็มที่เลยเพราะคอมมันพื้นที่มันเยอะกว่าในโทรศัพท์มันจะต้องเปลี่ยน Memory Card บ่อยๆเงี้ยถ้าจะใช้โอเคขึ้นแล้วนะคะพี่เอ็มอัดคลิปเหรออ่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวฉันมาตอบนะคะ แล้วมีคนทักมาอีกนะคะดูซิว่าทักมากี่รอบแล้วคะจะบอกให้พี่อ่านเล่นมุกอ๋ออ่านแล้ว อิงก็ตอบแล้วนะคะอุ้ยเน็ตฉันหายรักพี่สวยนะงับรักเหมือนกันค่ะพี่เลิกทำ channel ยังคะโอ้ดูคำถามนะคะยังไม่ได้เลิกทำนะคะแค่หายตัวไปค่ะ รักพี่สวยนะคะค่าขอบค่ารักเหมือนกันรักเหมือนกัน โอเคแล้วก็ตอบไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็ปนถามมาด้วยตอบไปด้วยเนาะแต่ว่าถ้าอยากถามใครแล้วก็ถามเลยว่าเป็นคนที่แบบว่า สองแง่จริงๆเลยนี่จะทำคลิปอะไรกันแน่ฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆอะเน็ตมันช้าทำยังไงอะกว่าจะลงคลิปเสร็จนี่พาไป10 ชั่วโมงเลยมั้งเนี่ย ส่ง action โอ๊ยตอบไม่ได้นะคะต้องขอโทษด้วยนะคะเนื่องจากว่า เน็ตอันนี้นะคะเน็ตช้านะคะต้องขอโทษด้วยนะคะไปที่เฟซ55เหรอฉันไปก็ได้ฉันไป โอ้โหแล้วแกดูเน็ตฉัน ดีค่ะพี่เอ็มดีค่ะโอ้มีคนส่งมานะคะโอ้ฉันอยากรู้เนี่ยว่าใครโพสอะไรมั่งฉันอยากไปดูฉันอยากไปติ๊กให้เขา <laughs> มีความแบบว่าเหงาหงอยนะคะจริงๆเราไม่ได้เหงานะเธอเราแค่แบบว่า วันนี้มันว่างไม่มีอะไรทำก็เลยอยากรู้ว่าชีวิตประจำวันของคนอื่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาง่ายๆ <laughs> โอเคมารอโหลดกันดีกว่า คนส่งรูปถ่ายให้ เดี๋ยวเราค่อยตอบนะคะ โอเคเน็ตมันชักช้านะคะ แล้วก็จะทำการปิดคลิปแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ใช่กด sub นะคะ ถ้าพูดเร็วไปหรือว่าพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นร้อนในแล้วก็เป็นคนพูดเร็วนะคะ ตอนนี้กำลังหัดพูดช้าๆอยู่ก็น่าจะพูดได้แต่ว่ามันจะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าถ้าพูดช้ามันจะพูดเน้นคำแล้วเราดัดฟันด้วย ฟันเหล็กอ่ะมันทำให้ฟันดูเหมือนเหยินนะคะ มันก็เลยดามปากไว้ทำให้เวลาพูดนะคะ มันจะพูดเหมือนแบบไม่ชัด พูดเหมือนแบบว่าดัดเหมือนไม่ชัดอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆเราไม่ได้ดัดหรือทำให้มันดูพูดไม่ชัดนะคะ เราเป็นคนแบบว่า พูดอ่ะมันพูดไม่ได้ เหล็กมันดามปากไว้อ่ะ ถ้าเหล็กออกได้ฉันก็ดีใจมากเลย ฉันรอใส่รีเทนเนอร์อยู่เนี่ย สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ ส่วน กิจกรรมถามเราไม่ได้แล้วนะคะ ไปถามแอมดีกว่านะคะ เพราะว่าเราก็ซื้อของมาแล้วเนาะ ส่วนจะส่งยังไงเหรอ พี่เอ็มจะส่งยังไงล่ะ อ๋อเดี๋ยวพี่ส่งไปรษณีย์ได้ค่ะ ไปรษณีย์ใกล้ๆบ้านค่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้พี่เอ็มปิดก่อนก็เดี๋ยวเราประมาณ รอแอมมาตกลงก่อนนะคะ ว่านางจะปิด sub ตอนส่งตอนไหนกันแน่ ตอนแรกนางบอกว่ารอ 5,000 sub ฉันก็บอกว่าเฮ้ยมันไกลเกินไปเปล่า คนอื่นเขารอนานแล้วนะอะไรอย่างงี้ ฉันก็ไม่ว่าอะไรเนาะ ก็แล้วแต่คนนะคะ เพราะบางคนก็คิดว่าจะแจกหรือเปล่า จริงๆก็จะแจกนะคะ อยากแจกมานานแล้ว แต่ว่ามันต้องรออีกคนหนึ่งนะ เพราะว่าคนทำ channel มันมี2คน ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าพี่เอมนี่แจกของก็แจกแจกกันทั้ง2คน พี่เอมแจกคนเดียวแล้วพี่แอมอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวแบบว่าคนอื่นจะด่าแอมด้วย แบบว่าแอมงกหรอ แอมไม่ได้งกนะคะ มันมีตังค์นะคะ แต่ว่ามันไปซื้อของของมันก่อนนะคะ โอเค สำหรับใครอยากเข้า os caster นะคะ สามารถสมัครได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็สมัครแล้วนะคะ ก็มาคุยกับเราได้นะคะ แต่ว่าเรื่องทำไมพี่เอ็มยังไม่มีแก๊งใน os caster คะ เพราะว่าพี่ยังไม่พร้อมใจที่จะเข้าแก๊งไหนนะคะ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีใครติดต่อให้เข้าแก๊งนะคะ เพราะพี่ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครในแก๊งนะคะ เพราะพี่ก็มีแก๊งในโรงเรียนของพี่อยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามีแก๊งอีกพี่ก็คงต้องแบ่งเวลา <laughs> ว่าจะอยู่แก๊งไหนนะคะ ถ้าแก๊งแคสเกมก็คงจะอยู่ในแก๊งออนไลน์มากกว่าเนาะ แต่เจอตัวจริงได้อะไรได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นแก๊งแบบว่าแก๊งในโรงเรียนสาวสามช่าอะไรอย่างเงี้ย มีกระเทยมีตุ๊ดมีผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นก็แก๊งเรียนไป โอเค คลิปนี้ก็ขอลาที่ตรงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ